แกรมที่มี
ช่วงนี้มีประเด็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่คือมันเป็นการเริ่มต้นที่แบบ ไม่เป็นเรื่องเลยซึ่ง เท้าความก่อนละกันว่าผมเอารูป พี่ก้องกรุณนะครับซึ่งเป็นพี่ชายที่ผมรักแล้วก็สนิทเนี่ยก็เป็นรูปโฆษณาของน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ลงแล้วก็จะมี คนสนิทของเขาที่เป็นแบบว่าเป็นคนเก่าๆอะไรเงี้ยก็อยู่ในรูปนั้นด้วยแต่ผมทำภาพเบลออะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็มีการแซวเล็กน้อยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้แบบเจตนาแซว ผู้หญิงนะครับก็คือแตงโมนะครับก็เราไม่ได้มีเจตนาก็คือแซวพี่ก้องคนเดียวแต่เขาคงรู้สึกเหมือนกับว่าผมไปแซวเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยแต่ก็ เขาก็โต้ตอบกลับมาค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ยแต่ผมตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรเพราะรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงอะไม่อยากจะไปเถียงกับเขาแล้วก็เราไปมีเรื่องกับเขามันก็ไม่คุ้มแล้วก็เหมือนแบบมันไม่น่ารักอ่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็คุยกับเขาว่าแบบมันไม่ได้แบบเราไม่ได้อะไรกับเขานะเราไม่ได้แซวเขานะก็แต่ถ้าเขารู้สึกไม่ดีก็ฝากพี่ก้องขอโทษไปอะไรเงี้ยก็แล้วก็ลบรูปนั้นให้ก็คือแค่นั้นก็เป็นจบไป ซึ่ง วันประมาณ 3-4 วันหลังจากนั้นก็จะมีน้องแฟนคลับคนหนึ่ง
มาว่า
มาต่อว่าเราแบบรุนแรงเลยมาว่าเราแบบตามที่เห็นในเนื้อความใน
อืม
Instagram นะครับก็เรารู้สึกมันไม่ถูกต้องอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วอยู่ดีๆเขามาว่าเราแบบ เสียหายอย่างนั้นเนอะแล้วก็มาว่าพี่ก้องด้วยซึ่งเขาไม่ผิดไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็จะต้องทำอีกคือเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเราอยู่ในตรงจุดเนี้ย เราจะทำอะไรเขาไม่ได้ซึ่งมันไม่จริงผมว่าถ้าใครมาพูดในลักษณะนั้นมาพูดว่าผมเสียหายด้วยคำที่ ไม่น่ารักอ่ะด้วยคำที่แบบ มาว่าผมเสียมากอะตามที่เห็นนะก็ ผมก็ไม่ยอมนะคือถ้าใครมาว่าอย่างนั้นแล้วผมปล่อยให้แบบ โอเคไม่เป็นไร ก็จะมีคนมาทำอย่างนี้แล้วก็คิดว่าผมยอมหรืออะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะแล้วก็ตามสิทธิทางกฎหมายของเราเนี่ยผมสามารถฟ้องได้นะผมก็รู้สึกว่าผมก็ตอบเขาก็ไปกลับไปดีๆว่าคุณ คือคุณไม่รู้เรื่องคุณอย่าแบบพูดกับผมอย่างนี้นะแล้วก็คุณยังไม่รู้จักผมดีเลยแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นคุณก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าผมเขียนอะไรเพราะผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็อย่าพูดแบบนี้อีกเพราะไม่งั้นผมจะฟ้องนะครับผมก็พูดแค่นี้คือผมรู้สึกว่ามันก้าวก่ายเกินไปแล้วอ่ะกับสิทธิส่วนบุคคลของเรารู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้วบางทีเรารู้สึกว่าบางทีตามฟอรัมอะไรเงี้ยเราไม่ได้สนใจนะแต่อย่างนี้มันเขา Facebook มาหาเราด้วยการส่ง message มาโดยตรง
อืม
ซึ่งนี้มันคือมันแรงมากมันคือเหมือนกับว่าถ้าไปเขียนตามฟอรัมผมไม่แคร์ผมไม่ซีเรียสแต่นี่มาส่งมาให้ผมโดยตรงอ่ะเหมือนกับโทรมาว่าผมเลยดีกว่าอย่างนั้นอ่ะถ้าคุณกล้าพอไม่ใช่แบบมาแล้วเอารูปคนอื่นลงเอาเป็นชื่อคนอื่นแทนอะไรเงี้ยผมรู้สึกถ้าคุณกล้าพอคุณเอารูปคุณจริง
แสดงว่าพี่นัทก็ฉุนเหมือนกันตอนที่เห็นโพสต์ข้อความ
ๆฉุนครับผมโกรธมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็คนคนหนึ่งอ่ะผมก็มีอารมณ์โกรธได้เวลาที่เขาแบบมีใครมาว่าผมแรงๆซึ่งมันไม่จริงอ่ะแล้วถ้าผมผิดผมจะไม่ว่าเขาสักคำเลยนะถ้าผมผิดผมแมนนะผมจะแบบ
อืม
โอเคผมยอมรับผมจะไม่ว่าเลยผมจะยืดอกรับเลยโอเคคุณว่าผมว่ามาเลย
แล้ว
แต่ผมไม่ผิดอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ถูกนะแล้วถ้าคุณมาทำแบบนี้แล้วถ้าผมปล่อยมันก็จะไม่ถูกผมก็เลย
อืม
สรุปจะมีการฟ้องร้อง
อืม
ไม่คงไม่ฟ้องหรอกครับเพราะเขาก็ไม่กล้าตอบอะไรกลับมาอีกแล้วก็เลยรู้สึกว่าเขาคงหยุดแล้วล่ะ แต่ถ้ามีอีกก็คือให้พี่ๆนักข่าวเป็นพยานแล้วกันว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนนะผมอยู่เฉยๆแล้วก็ถูกแบบอย่างเงี้ยมัน คือติชมได้ครับในเรื่องของการแสดงเรื่องของการทำงานเรื่องชีวิตส่วนตัวผมก็เปิดเผยตลอดผมไม่เคยแบบ มาหมกเม็ดอะไรก็รู้สึกว่า ถ้าคุณไม่ชอบผมคุณก็ไม่ต้องมาพูดกับผมก็ได้หรือคุณไม่จำเป็นต้องแบบส่งข้อความมาว่าผมขนาดนี้มันรุนแรงไปนิดนึง
แต่เหมือนแตงโมก็ออกมาปกป้องน้องแฟนคลับคนนี้เหมือนกัน
ใช่ครับผมแล้วผม ก็ไม่ว่าอะไรครับคือเขาปกป้องก็ปกป้องไปแต่ว่าคือถ้าเขาโดนแบบผมอะ แล้วตอนแรกที่เขาเข้าใจผิดทำไมถึงไม่โทรมาตรงๆหรือว่าฝากถามพี่ก้องมาอะไรเงี้ยมันมาขึ้นโพสต์ว่ารุนแรงมันค่อนข้างแรงไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าผ่านไปแล้วก็ให้อภัยกันไป
นัทคะเดี๋ยวย้อนถามนิดนึงว่าตอนแรกที่เราโพสต์ข้อความที่
แล้ว
ครับ
บอกว่าแซวพี่ก้องเนี่ยค่ะแซวว่าอะไรคะตอนแรก
คือผมแซวประมาณว่าแบบแหมโฆษณานี้ได้แบบเพราะว่า connection นะอะไรเงี้ยเพราะว่าโค้กก็คือเป็นของบ้านพี่ก้องไงครับเป็นธุรกิจของญาติเขาอะไรเงี้ยครับ
นะคะเดินหน้า
เดินหน้านิดนึง
ซึ่งพี่ก้องเขาก็ไม่ซีเรียสอะไรเลยเพราะเป็นขำๆมาแล้วก็แซวคือมันเหมือนแบบ
เออ
มันเป็นการโจ๊กแบบภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า location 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 ก็คือเหมือนกับว่าเวลาคนมาถามว่าถ้าคุณต้องการที่จะเปิดร้านอาหารแล้วประสบความสำเร็จจะมี3อย่างที่คุณต้องมีก็คืออะไรก็คือ location location ก็คือ location มันก็เป็นโจ๊กที่แบบพูดซ้ำๆกัน3ครั้งอะไรเงี้ยผมก็แค่แบบเปลี่ยนจากคำว่า location เป็นคำว่า connection ก็คือ
อ๋อ
เป็น connection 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 แค่นี้
แล้วตอนที่เคลียร์กับแตงโมนี่ยกหูหรือว่าอะไรคะ
ไม่ได้ยกหูครับแต่ว่าคือ ก็ เราก็พี่ก้องก็เขาก็เหมือนกับว่ามาตัดพ้อผ่านทางพี่ก้องอะไรเงี้ยแต่ผมก็โอเคงั้นผมลบรูปนี้ให้แล้วกันแล้วผมก็ฝากขอโทษไปนะทั้งที่ผมไม่ได้แบบมีเจตนาที่จะว่าเขาหรืออะไรเลยคือเหมือนเขารู้สึกว่าผมไปว่าเขาโอเคถ้าเป็นลักษณะนั้นผมก็ว่าโอเค ถึงผมไม่ได้ว่าเขาแต่ถ้าเขารู้สึกไม่ดีผมก็ขอโทษ
แต่
แล้วพี่ก้องว่าไงบ้างคะพี่ก้องว่าไงเรื่อง
ซึ่งมันจบไปแล้วเรื่องนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็บอกก็ลบรูปนั้นไปก็ไม่มีอะไรซึ่งพี่ก้องเขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรกับสิ่งที่ผมพูดไปอะไรเงี้ยคือ
แล้วหลังจากที่เกิดที่แฟนคลับมาโพสต์เนี่ยค่ะได้มีโอกาสคุยกับแตงโมหรือยัง
คือเขาเข้าใจ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยก็อยากให้มันจบแค่นี้ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเพราะว่า
เอ่ย
จริงๆผมก็โอเคแล้วนะมันก็จบแล้วอะไม่อยากจะไปแบบต่อความยาวสาวความยืดก็ให้มัน
ได้มีการเคลียร์กันกับแตงโม
ไม่ต้องเคลียร์แล้วครับก็
ถ้าสมมติว่าพี่แตงโมออกมาพูดแบบอย่างเงี้ยเราจะมีออกโรงโต้อีกไหมครับ
ไม่โต้ครับไม่ผมว่าไม่จำเป็นคือผมพูดว่าผมเคลียร์แล้วนะเพราะว่า
เออ
สิ่งที่ผมพูดไปคือผมไม่ได้มีเจตนาไปแซวเขาแล้วถ้าเขารู้สึกผิดผมก็เขารู้สึกว่าผมไปแซวเขาผมขอโทษไปแล้ว แล้วก็ ก็ไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องจากนั้นแล้วที่ผมเอา message ของ แฟนคลับคนนั้นของแตงโมขึ้นมาผมก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีการไปจับจ้วงอะไรเขาก็รู้สึกว่าโอเคก็มันก็จบแค่นี้
ทำไมถึงคิดว่าไม่ควรจะเคลียร์กับแตงโมเป็นการส่วนตัวคะ
พี่นัทกลัวไหมคะว่าหลัง
ไม่อยากให้มันยืดยาวครับก็คือพอแล้วแค่นี้ก็คือแบบคือมันเคลียร์ปัญหาของเรามันจบแล้วตั้งแต่ตอนแรกแต่อันนี้มันเป็นของเรื่องน้องแฟนคลับซึ่งมันไม่เกี่ยวกันอันนี้ก็เป็นของเด็กคนนี้กับผมซึ่งก็โอเคมันไม่มีอะไรแล้ว
เออ
แต่ว่าในการโต้ตอบนี่เหมือนแฟนคลับเขาว่าแบบเราไม่แมนอะไรอย่างเงี้ยตอบเขาแรง
กลัวไหมคะว่าหลังจากนี้จะ
ก็ผมไม่แมนตรงไหนครับถ้าผมทำผมก็รับแต่ผมไม่ได้ทำอ่ะผมก็พูดแค่นี้ผมก็ถ้าผมพูดถึงแตงโมผมก็ต้องแท็กชื่อเขาไปด้วยแต่ผมไม่ได้แท็กแล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแซวเขาเลย
เออ
ประโยคนี้ทำให้เราปี๊ดมากเลยใช่ไหม
คือมันแค่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่คุณจะมาว่าผมในสิ่งที่ผมไม่เป็น
อืม
แล้วมันก็แรงพอสมควรนะคือมาพูดแบบ คุณเป็นใครอะ
แต่เราก็ตอบกลับเขาไปแรงพอสมควร
คือผมรู้สึกว่าผมก็บอกว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องคุณอย่ามาพูดแบบนี้แล้วถ้าคุณ ผมจะไม่ถือครั้งนี้นะแต่ถ้าคุณพูดอีกผมจะฟ้องคือมันก็ไม่แรงนะผมก็ว่ามันก็แฟร์อะ
ถ้าเขายังออกมาพูดอีกน้องแฟนคลับคนนั้นก็จะมีการฟ้องร้องโดย
ผมฟ้องแน่นอนครับ ผมฟ้องแน่นอน